ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ไอ ดี Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate ห้าจุดห้า หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการส่งเข้า ไอ ดี และระบบ ไอ ดี Pass เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Pro Piece นะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวผลปีศาจนะครับระดับ A แล้วก็ระดับ B ทั้งหมดนะครับผมทั้ง สอง ระดับนี้นะทุกผลเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผลที่พี่จะซื้อนะครับก็คือผลที่อยู่ตรงร้าน Black Market นะครับก็คือผลที่ซื้อด้วย Robux นะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ชึบ อ่ะ ก็ผลแรกนะครับผมระดับ B นี่ครับราคา สิบห้า Robux นะฮะก็คือผลระเบิดนะฮะ มามาซื้อกัน ชึบสิบห้า Robux จัดไปนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็คือผลระเบิดนะครับก็ผลที่ซื้อที่ร้าน Black Market นะมันก็จะมาเป็นลูกเลยนะครับไม่เหมือนใน Blox Fruits นะ Blox Fruits มันซื้อปุ๊บแล้วต้องกดใช้นะครับแล้วมันก็จะไม่มีผลออกมาเป็นลูกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองใช้งานกันดูนะว่าผลระเบิดนะครับมันจะโอเคใช้แล้วนะครับผมตอนนี้ใช้ผลระเบิดแล้วนะครับก็ผลระเบิดมี skill เดียวนะครับ skill Z นะครับ ไป test กับ bot นะครับ อ่ะมามาลองดูกัน ยิงระเบิด ตุ้ม ไกลไหมถึงตรงนู้นไหมผลระเบิด เอาไม่ถึงนะครับพอมันได้ระยะปุ๊บมันก็ระเบิดเลยนะครับ ตุ้ม เสียงอะไรอ่ะเจ้าเลเกิดเหรอ หรือบอสอะไรเกิด อ่ะชุบ skill Z นะครับนี่อย่างนี้ cooldown ไวด้วยนะครับ ปึ๊บ อ๋อ cooldown ไวอยู่นะโอเคก็ผ่านไปนะครับสำหรับผลระเบิดนะครับราคา สิบห้า Robux นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผม ผลกังหันนะครับราคา ยี่สิบ Robux นะครับเออมี skill เดียวนะครับ skill Z นะครับมามาดูกันนะครับ ชึบ อ่ะ มาดูผลกังหันกันก่อนเนาะ ผลกังหันนะครับ ก็จะเป็นผลสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีใบพัดนะครับ ผมอยู่ข้างบนผลนะฮะ มาลองกินกันดูนะครับ ชึบ มาผลกังหัน ผลกังหันนี่บินปะ อ้าวไม่บินเหรอ เฮ้ย ปกติผลกังหันของแบบอื่นนะ ก็คือบินได้อย่างเดียวนะครับ มาดู skill กันดีกว่านะ ผลกังหัน skill Z ชึบ เฮ้ย มันเป็นการโยนใบพัดพัดลมไปนะครับ นี่นะครับเอ้ยชึบ โอ้ถึงข้างหลังอยู่นะ ถ้ายิงใกล้ๆ น่าจะถึงตัวข้างหลังแล้ว ชึบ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  เฮ้ย ก็ฟาร์มโอเคอยู่นะครับ skill ก็ cooldown ไวอยู่นะครับ ปาใบพัดพัดลมออกไปนะ ก็จบสำหรับผลกังหันนะครับ มาเดี๋ยวมาดูผลต่อไปกันนะครับผมก็จบผลระดับ B ไปแล้วนะครับ ก็จะต่อกันด้วยผลระดับ A เนาะ ก็ผลแรกของผลระดับ A ก็คือผลล่องหนนะครับ มี skill เดียว skill Z นะครับ ราคา ยี่สิบ Robux นะ มี skill เดียวน่าจะเป็นระดับ B นะ แต่ทำไมเขาถึงยกระดับให้มันเป็นระดับ A เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคก็ซื้อมาแล้วนะครับ ผลล่องหนนะ ก็มาดูรูปร่างหน้าตามันก่อนนะครับ นี่มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ มันจะมีออร่าใสๆแล้วก็จะเป็นลายคดๆข้างในนะ ผลสีขาวนะครับ มากินดูนะครับ ชึบ เย็ด อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ผลล่องหนมาแล้ว อันนี้ skill Z ล่องหนอย่างเดียว bot เห็นไหม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า bot มันจะเห็นตัวเราหรือเปล่านะครับ อ๋อ bot ไม่เห็นท่านผู้ชม ถ้าเราต่อยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยยังเจ๋งอ่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ยยังเจ๋งอ่ะ ผลล่องหนน่ะ โอ้ bot มองไม่เห็นนะครับ เอ้ย สุดจริงอ่ะ โอ้โห โอ้ยสบายดีอย่างเงี้ย คิดว่าแบบล่องหนแล้วแบบ map อื่นใช่ไหมสำหรับผลล่องหนน่ะ มอนมันเห็นนะ แต่สำหรับแบบนี้มอนไม่เห็นครับ อ่ะเดี๋ยวลองปลด skill ดูนะครับ skill Z เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะมัน cooldown ก่อนนะครับ อ้าว ไม่มีปลด skill เหรอ โอ้ แต่ยังไงก็เจ๋งอยู่ดีนะครับ โอ้ ฟาร์มสบายเลยนะครับ ฟาร์มสบายกว่าสายโลเกียอีกอะ <laughs> โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวมาดูผลต่อไปกันนะครับ ก็ผลต่อไปนะครับ ระดับ A นะครับ ก็คือผลบาเรียนะครับ ราคา สี่สิบห้า Robux มีสอง skill skill Z แล้วก็ skill C นะครับ อ่ะได้มาแล้วผลบาเรียนะครับลองถือดู no นี่ <laughs> ผลลอยได้ อ้าวกลับมาร่างเดิมแล้วเหรอ นี่นะครับคือผลบาเรียนะครับก็คือผลสีเขียวๆนะครับใสๆก้านขาวนะฮะ กดใช้งานกันดู ชึบเย่ อืมผลล่องหนเจ๋งอยู่นะ มามาดู skill ของผลบาเรียกันดีกว่านะครับมี skill Z นะครับผม ผลักบาเรียไปข้างหน้าแล้วก็ skill C นะครับ ชึบ บาเรียแทงมาจากพื้นนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่า bot มันจะโดน damage ยังไงนะครับ skill Z ตุ้ม ตัวหลังไม่โดนนะครับ skill C ชึบ อืม skill มันดูไม่ค่อยเท่เลยเปะ <laughs> เฮ้ยก็ฟาร์มโอเคนะ ชึบ เปะเขาให้โอ้ว้าวเฮ้ย skill skill cooldown ก็ค่อนข้างไวอยู่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับผลบาเรียนะครับไปไปดูผลต่อไปกันนะครับผม อ่ะ ต่อจากผลบาเรียนะครับผมก็เป็นผลควันนะครับผลควันราคาแปดสิบห้า Robux มีสาม skill นะครับ ไปจัดไป โอเค ผลควันก็มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ มีออร่าควันออกมาด้วย มาเดี๋ยวมาใช้งานกันดูนะครับ เย่ มามาดู skill กันก่อนนะครับ skill Z อ๋อก็ยิงควันพุ่งออกไปนะครับแล้วก็ skill C อ๋อเขาปล่อยควันออกมาจากพื้นรอบตัวนะครับแล้วก็ skill F น่าจะเป็น skill บิน โอ้ ก็บินคล้ายๆ Blox Fruits อยู่นะ ชึบมาทดสอบ damage กัน skill Z ฟลุตหุ้ยร้อยหกสิบเลยเหรอ damage ร้อยหกสิบเลยนะครับฟึบ cooldown สามจุดห้าวินะครับแล้วก็ skill C เฮ้ยเฮ้ยนี่ก็ฟาร์มดีนะ ปล่อยควันมารอบๆตัวนะครับ skill C โอ้ โอ้เฮ้ย เอาท่าอยู่นะครับผลนี้นะครับ แล้วก็ skill F บินกลับไปอีก ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับผลควันนะ มามาดูผลต่อไปกันนะครับ ก็ต่อมานะครับผมก็คือผลทรายนะครับโหยมี skill เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเป็นสี่ skill นะครับเป็นผลระดับ A เนาะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า Robux นะครับจัดไป โอเค ผลทรายเดี๋ยวดูรูปร่างก่อนดีกว่านะก็ผลทรายนะจะเป็นกลมๆเนาะ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับสีเหมือนไข่ไก่แล้วก็มีลายดำนะครับก้านเขียว มากดใช้งานเย็ด มาดู skill กันครับผม skill Z นะครับ เป็นแบบนี้ นี่นะครับ ก็เหมือนปล่อยแบบคลื่นทรายไปรอบๆตัวเนาะ แล้วก็ skill C นะครับ ชุบ ก็ปล่อยทรายไปรอบๆตัวคล้ายๆ skill Z เหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้ skill V นะครับ โอ้ ก็เป็นพายุทรายเนาะ ไปไปลอง test ใช้งานกันดีกว่า แล้วก็ skill F น่าจะเป็น skill บิน อ่าใช่นะครับ มา มา test การใช้งานกัน มันเป็นส่วนใหญ่จะเป็น skill รวมนะครับ skill Z ปุ๊บ โอ้ อุ้ย ฟาร์มดีอ่ะ โอ้ คือบอทถ้าเดินเข้ามาแล้วใส่ skill Z คืออย่างเงี้ยคือล้มเลยนะครับ ดูนะ skill Z ชุบ เฮ้ย อันนี้ฟาร์มดีนะ เดี๋ยวมาดู skill C กันบ้างนะครับ รอบอทเกิดก่อนแป๊บนึง มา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  ปั๊บปั๊บ skill C ฟุส <laughs> ก็ก็ฟาร์มดีนะ มาดู skill V กันบ้างดีกว่านะครับ พายุทรายนะครับ พายุทรายอู้ วิ damage สองร้อยสามสิบเลยอะอย่างแรงนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับผลทรายนะครับ ชึบ แล้วก็มาดูผลต่อไปกันนะครับ ต่อจากผลทรายก็เป็นผล love นะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นะครับ จัดไป โอเค ก็ผล love นะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นสีชมพูแล้วก็มีฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งนะครับ เป็นรูปหัวใจนะครับผม เป็นออร่าของมันเนาะ มา เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันดีกว่านะครับ ชึบ อ่ะ ผล love มีสาม skill นะครับผม มี skill Z ปิ้ว ยิงหัวใจเล็กๆออกไปนะครับ แล้วก็ skill C อุ้ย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  ปล่อยคลื่นหัวใจนะครับผม แล้วก็ skill V อุ๊ส อย่างวะ ต้องไปลอง test กับบอทดูนะครับ ชุบ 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 skill Z ปิ้ว <laughs> แล้วก็ skill C ชุบปุ๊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 บง่าย นี่ก็ท่าอยู่นะ แล้วก็ skill V ชุบ วิ damage แรงอ่ะ ถึงจะแบบไม่อลังการแต่ damage แรงนะครับสำหรับ skill V นะครับ มาดูอีกรอบ skill V อุ้ย เฮ้ย เหมือนจะเป็นหินด้วยนะครับ จริงป่ะ ดูอีกทีนะ skill V อ๋อ เฮ้ยเจ๋ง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 อยู่นะครับผม skill C โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับผล love นะครับ อ่ะ มาดูผลต่อไปนะครับผม ผลสุดท้ายละ ผลน้ำแข็งนะครับ ก็เป็นผลระดับสุดท้ายของระดับ A นะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม skill นะครับ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux นะครับ มาจัดไป โอเค ผลน้ำแข็ง ก็รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อุ๊ยสวยอยู่นะ เป็นผลออกสีฟ้าฟ้าสว่างสว่างนะครับ มาใช้งานดูนะครับ อ่ะได้แล้ว ก็มี skill Z นะครับผม ปล่อยกระสุนน้ำแข็งออกไปนะครับแล้วก็ skill C นะครับ โอ้แช่แข็งพื้นแล้วก็ skill V นะครับ อุส ปล่อยภูเขาน้ำแข็งออกไปเนาะ ไปไปลองทดสอบกันนะครับชุบชุบชุบ เอาเริ่ม skill Z ชุบ ปรึง อ่า skill Z อีกรอบหนึ่ง skill Z โอ้โดนตัวข้างหลังด้วยนะครับ มาต่อไป skill C นะฮะจะแช่แข็งพื้นกันนะครับ skill C เฮ้ยชวับ <laughs> เมื่อกี้ตัวนี้มันยืนบนหัวเราเลยรอดไม่แน่รอดเหรอเมื่อกี้ มามาเดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่งนะครับผม มามามา เอาครบสี่ตัว อีกตัวนึงเกิดไว้หน่อย skill C อุ๊ย เรียบร้อย อือหือมีเสียงแบบกระจกแตกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู skill V กันนะครับ skill สุดท้ายนะครับ มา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  มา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  skill V ฟุบ ก็ก็ประมาณนี้สำหรับ skill V นะครับโอเคก็หมดแล้วสำหรับผลปีศาจนะครับผมระดับ B แล้วก็ระดับ A นะครับ ก็ผลปีศาจที่เราเคยซื้อไปนะครับมันไม่เหมือนใน Blox Fruits นะก็อย่างใน Blox Fruits นะครับถ้าเราซื้อด้วย Robux แล้วใช่ไหมเราจะมาใช้งานอีกรอบเราก็กด Equip มันนะครับแต่นี้นะครับมันต้องซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือซื้อแล้วซื้อเลยนะครับไม่ใช่ผลถาวรใดๆใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันอย่างผลล่องหนอันเนี้ยคือผมใช้ไปแล้วใช่ไหมครับคือถ้าผมจะใช้อีกรอบหนึ่งอ่ะ ชึบคือผมต้องซื้อใหม่นะครับ โอเคก็ถ้าใครจะมาซื้อด้วย Robux ก็ลองดูแล้วกันนะครับลองดูลองพิจารณาดูนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.